ปิดคลิปมาทางเข้าหมู่บ้านก็สวยงามโลดเนาะท่านผู้ชม ปาด วิวต้นพร้าวนี่สวยงามอีหลี มาแต่เลี้ยงควายด้วยแม่ เลี้ยงควายอยู่นาบ่ โอ้ หลานน้อยน้องเพียงเนาะ บ้านตังอะไรน้ำเพิ่น ตำข้าวยามแลง บ้านนี้เป็นบ้านที่ เก่าแก่โบราณ มาแต่หาบน้ำบ่แม่
เออ
หาบน้ำอยู่ไสนั่นน่ะ
น้ำอะ
เนาะ
ไปน้ำช้าง
โอ้ น้ำสร้างบ่
อยู่นาเออ
บ้านเฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมถือว่ายังเป็น โถ่เฮือนหลังนี้ท่านผู้ชม
หนาวๆนี่ปิ้งไฟ
ผิงไฟ แต่ว่าบ้านเฮือนนี่เขตนี้เพิ่นยังเอาหญ้ามุงอยู่เนาะ
แม่น
มาแต่ไร่บ่แม่
อืม
เอาฟืนมาแต่ไร่พุ่นบ่
เออ
ทรงลาว โบราณนะ สิให้ลูกตำข้าวเลยเนาะ สบายดีท่านผู้ชม พบกันตอนบ่ายๆวันที่21ธันวาคมปี2023ถือว่าช่วงท้ายๆปีเนาะ บ่าวต้อยก็นำพาวิถี ชนบททีมงานเฮาเนาะได้มาเยี่ยมยามพี่น้องบ้าน ตังอะไรน้ำเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชม ถือว่าเป็นบ้านของชนเผ่าตะโอ้ย แล้วก็มี ทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามเนาะบ้านนี้มีต้นพร้าวหลายแล้วก็ บ้านเฮือนยังมีความเป็นดั้งเดิมอยู่ พาไปเบิ่งเนาะวิถีชีวิตการเป็นอยู่เพราะว่าคลิปก่อนนี้เราได้นำเสนองานแต่งแบบชนเผ่าตะโอ้ยไปแล้วเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าคลิปนี้สิพามาเบิ่ง บ้านเฮือนเพิ่นแล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่เพิ่น มีความเป็นอยู่จั่งใดเนาะสะดวกสบายหรือขัดสนแนวใดก็ไปติดตามพร้อมกัน เปิดคลิปมาทางเข้าหมู่บ้านก็สวยงามโลดเนาะท่านผู้ชม ปาด วิวต้นพร้าวนี่สวยงามอีหลี ถือว่าบ้านเพิ่นนี่ยังเป็น ธรรมชาติอีหลี เบิ่งบอกได้เลยเนาะว่า บ้านนี้เป็นบ้านที่ เก่าแก่โบราณ เดี๋ยวเราย่างเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ ภายใน บ้านกัน สุดยอดความสวยงาม เสียดายแต่ทีมงานเราบ่มีกล้องถ่ายรูป บ่ซั้นก็สิได้บันทึกไว้ ไปเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านกัน ได้ยินแต่เสียง ตำข้าวพดสนั่นหวั่นไหวท่านผู้ชม ถือว่า บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่ ถือว่ามีโรงเรียน มีน้ำประปาใช้ แต่ว่ายังบ่ทันมีไฟฟ้า อันนี้เป็นสิ่งที่ยังบ่ทันมีเนาะไฟฟ้า แต่บ้านนี้นี่ เป็นบ้านใหญ่ แต่สะดวกสบายเนาะเพราะว่าเส้นทาง เข้าฮอดเข้าถึง สวยงามมาเลยหมู่บ้านแบบโบราณท่านผู้ชม เราสังเกตเห็นแม่เฒ่าเพิ่นหาบน้ำมามันสิได้ถ่ายแม่เฒ่าเพิ่นหาบน้ำแล้วนี่ มาแต่หาบน้ำบ่แม่
เออ
หาบน้ำอยู่ไสนั่นน่ะ
น้ำอะ
เนาะ
ไปน้ำช้าง
โอ้น้ำสร้างบ่
อยู่นาเออ ไปซื้อยา
เสียหญ้านาแล้วเอาน้ำมาเลยโอ้
ไปซื้อยามัน
เสียหญ้าสวนมัน ตักน้ำมาเลยเนาะท่านผู้ชมโอ้ย สองแม่ลูก เพิ่นมาแต่ เอ็ดสวนมัน คักๆๆภาพวิถีชีวิตยามแลงโอ้ยสะออนเนาะ คักหลายคักหลาย
ไปหลายบ่อนเห็นหลายบ่อนไปหลายที่เห็นหลายที่
อันนี้ หลานน้อยน้องเพียงเนาะบ้านตังอะไรน้ำเพิ่น ตำข้าวยามแลง ชนเผ่าตะโอย พี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อ ชนเผ่าตะโอยกับชนเผ่ามังกร ตำข้าวต่างกันเด้เนาะ เพราะว่าเบิ่งซากครั้งนี้นี่ ซากเพิ่นซื่อเลยนะ สองมือตำเนาะ แต่ชนเผ่ามังกรเฮาเป็นซากที่ว่าแบบช่วยๆแล้วก็ ตำมือเดียว
ชื่อได้ล่ะ
แต่นี่
ชื่อเจ้าได้ล่ะ
น้องเพียง
เพียง
ตำข้าวยามแลง
อายุจักปีแล้วล่ะบ่ได้เรียนแล้วบ่
โอ้ อายุ12
อะไรก็
โอ
ออกแล้วบ่
้ เรียนอยู่ป.5
เรียนฮอดป.5
เพิ่นเรียนอยู่ป.5 เนาะหลานน้อยน้องเพียง
หมดการศึกษาเลยเนาะ
นี่
น้องเพียง
ถือเพิ่นเว้าภาษาลาวได้ชัดเจนดี
เป็นเผ่าเตา
เนาะมี
เอาให้เป็น4-50น้องบริษัท
รางวัลให้ หลานน้อยฮู้ความตำซื้อขนมกินได้ล่ะเด้อ ขอบใจขอบใจน้องเพียงตำข้าวให้เบิ่งโอ้ขอบใจขอบใจ มาแต่งานดองบ่ งานดองบ่
เมื่อบ้านแสนบ่นี่
โอ
โอ้เจ้าภาพทั้งบ้านแสนบ่
้
ขี่รถยังเมื่อไหมเท่า
โอ้
ไปยา
ย่าง
ย่างบ่ จักลักนี่ย่างเมื่อนี่
อยู่เงยแต่ละทีละ
เออ
จักลักเฮ้ยอยู่ ไกลเนาะ ว้า เพิ่นมาแห่เคยมาเนาะท่านผู้ชมย่างเมื่อเด้
10 ปลายกิโลบ่เฮ้ย
10กว่ากิโล การย่างของเพิ่นนี่
การสัญจร
นี่แหละเนาะงานแต่งในชนบทก็บ่มีรถมีหยังย่างอย่างเดียวเพิ่นว่า โอ้ยมาแวะก่อน โอ้ย เจียลูกตำข้าวเลยเนาะ ลูกชายบ่น่ะ
ผู้หญิง
โอ้ผู้หญิงลูกสาว ลูกสาวเจียลูกสาวตำข้าวเนาะ ผู้นี้น้องบ่หรือลูก
น้อง
น้องสาวโอ้สะพอหน้าคือกันเลย น้องสาวเนาะ สบายดี ทางนี้กับบ้านสวนคือกันบ่เฮ้ย
จักแล้วบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้เนาะ บ้านสวนบ่ทางนี้ก็เลย
วัน
บ้านสวนคือกันเนาะโอ้
โอ้ตกเพิ่นนะ <laughs> ใช้หลายปีแล้วบ่
โอ้แต่ผู้นี้บ่ทันเกิดนี่คกนี่
ที่เล็ก
แม่นบ่ แหมคกตำข้าวแต่เพิ่นบ่ทันเกิดผู้ใดนี่
นี่เป็นวิธีการตำข้าวของ
ตกทอดบ่
ชนเผ่า
บ่แล้วตกทอด
ชนเผ่าตะโอย
เออ
จับสองมือ
โอ้ เบิ่งคกเด้อท่านผู้ชม
การตำข้าวอยู่ทางนี้จะจับสองมือพี่น้อง
ถือว่า ใช้งานโดนแล้วคกนี่
ครกเพิ่นก็จะซื่อเรียวบ่มีโค้งบ่มีวาวคือ แถวชนเผ่าเมืองกอง
โอ้ย ทางนี้ก็ตำข้าวคือกันท่านผู้ชมโอ้ยสะอ่อนเนาะ ภาพวิถีชีวิตบ้านเฮือน สุดยอด บรรยากาศชนบทของลาวท่านผู้ชม เอื้อยเพิ่นกำลัง ตำข้าวมาแลง แต่ว่าเฮือนเพิ่นนี่หลังใหญ่แล้วเนาะ หลังใหญ่ละเฮือนเพิ่น ขาดแต่ไฟฟ้าเนาะ น้ำในเส้นทางสะดวกสบายแล้ว ขาดแต่ไฟฟ้า ไปเลาะ โซนอื่นต่อท่านผู้ชม ธรรมดาเด้พี่น้องชนเผ่าตะโอยเมืองนอง เฮือนหลังใหญ่เด้เนาะ มีฮอดรถไถมีฮอดรถ จักร ถือว่าบ้านตังอะไรน้ำนี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่แคมเซ นี่ภาพบรรยากาศยามเซยามแลง
ขี่เรือมาเนาะ ได้ผู้หนึ่งขี่เรือมาแล้วได้เรื่อง มีผู้ใดมาแต่ไร่แต่สวนขี่เรือมา
งามเนาะ หนาวนี่สิอาบน้ำได้บ่ทีมงานเฮาเนี่ย
ซักเนี่ย
เซละนองบ่เนี่ย เซละนองเนาะ ถูกเฮือนหลังนี้ท่านผู้ชม จะพาไป โบราณเลยครับ
ลมแห้งเลย
แถวนี้นี่บ่ค่อยมียูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายได้เนาะถือว่า ก็บ่ทันมียูทูบเบอร์ หาเบิ่งยากเนาะ บ้านนี้ บ้านตังอะไรน้ำเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ถือว่าเพิ่นมี3คุ้มเด้มีคุ้มใต้คุ้มกลางคุ้มเหนือ นี่ทีมงานเฮา
บ้าน บ้านนี้มีสามคุ้มเนาะ
เลี้ยวหากองไฟเลยบ่ทีมงานเฮา ทีมงานจอยชนบทลาว เนี่ยชิดหลังนี่
เอาเรื่องมุมเรื่องมุม
บอกว่าถ่ายคลิปนะ
อ๋อ งามได้เฮือนทรงนี่
ไป เดี๋ยวทีมงานเราสิย่างไปโรงเรียนเลยท่านผู้ชม เพราะว่า ตามหาสัญญาณ <laughs> อินเทอร์เน็ตก่อน แต่ว่าบ้านนี้บ่มีไฟฟ้าก็ค่อนข้างยากเลยเนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ต
งามเนาะเฮือนหลังนี้
งามงามงาม ถ่ายไว้ไหม
ถ่ายได้แบบบ่ฮู้มุมใดเด้
ทีมงานเรา ให้ทีมงานเราถ่ายรูปไว้ก่อนท่านผู้ชมมันงามแฮงอีหลี <laughs> นี่แหละภาพวิถีชีวิตภาพ บ้านเฮือนเพิ่น เอามาซอยเวียกคือเมื่อเลย บ้านเฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมถือว่ายังเป็น บ้านเฮือนแบบดั้งเดิมแบบโบราณอยู่ ถือว่ายังตำข้าวอยู่บ้านนี้เนาะ แต่ว่าทีมงานเราก็สังเกตเบิ่งนี่น่าจะยังบ่มีไฟฟ้าเนาะอันบ้านนี้ นี่คือว่า โอ้งามเนาะบ้านนี้ต้นพร้าวหลาย ก็คิดว่าน่าจะเป็นบ้านเก่าแก่อีกบ้านหนึ่ง ทีมงานเขาก็ลืมถามแล้วว่ามีจักหลังคาเรือน ก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะ แต่อันหลักๆคือบ้านนี้เพิ่นก็ มีการ ตำหูกทอผ้าคือ ได้นำเสนอไปหลายๆคลิปเพราะว่า ทางเมืองนองเรานี่โดดเด่นทางการ หัตถกรรมอยู่แล้วท่านผู้ชม แต่ว่าทุกหลังคาเรือนนี่ต้อง ตำหูกทอผ้าเนาะ แต่ว่าบ้านนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าถนนหนทางเข้าฮอดเข้าถึง ก็สะดวกสบายในการออกไป ในเมือง บรรยากาศใจกลางหมู่บ้าน งามเนาะต้นพร้าวหลาย บ้านนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านที่ว่าใหญ่เติบอะ แต่ว่าเรือนหลายๆหลังก็ เริ่มมีหลังใหญ่เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ยังตำข้าวอยู่เพราะว่าบ่มีไฟฟ้าหลังนี้ แต่ว่าบ้านเรือนนั้นหลังใหญ่แล้ว ทางเข้าบ้านเพิ่นงามอีหลี โอ้ต้นพร้าว ย่างเบิ่งพอหอมปากหอมคอเพราะว่าทีมงานเรามีภารกิจไป บ้านอื่นต่อ เป็นตำข้าว <laughs> สบายดีเอ้ย ตำข้าวบ่ โอ้ ตำข้าว
ตำข้าว
บ่มีไฟฟ้าเนาะบ้านนี่
เออบ่มี
ยังตำข้าวอยู่เนาะ ตำสิ้นบ่เนี่ย
เออ
โอ้ นี่เนาะท่านผู้ชมเฮือนฮูกเพิ่น ตำสิ้นไว้นุ่งเองเด้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเขียนนี่คือว่า ตำฮูกตำหยังเพิ่นก็ตำไว้นุ่งเอง ลูกบ่เนี่ย
เออ
โอ้สองคน
สี่คน
สี่คนโอ้ลูกสี่คน ตำข้าวเลี้ยงลูกครับ ขอบใจเอ้ย
เออ
ขอบใจขอบใจ เอาทีมงานย่างไปทางด้านนี้ต่ออีก แต่ถ้ามีเวลาทีมงานเราก็สิ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งละเอียดสำหรับบ้านนี้เนาะ ท่านผู้ชมอยากเบิ่งคลิปเต็มก็ คอมเมนต์มาเนาะ บ้านนี้ แต่ว่าคักได้เนาะบ้านเฮือนเพิ่นก็ หลังใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่นยังรักษาแบบว่าทรงดั้งเดิมไว้นะ สวยงาม เริ่มมีการพัฒนาหลายอย่าง โอ้ยหนาวแฮงท่านผู้ชม <laughs> คนละงานแต่งดอง มาแต่เลี้ยงควายด้วยแม่ เลี้ยงควายอยู่นาบ่ โอ้ มาแต่เลี้ยงควายอยู่นาท่านผู้ชมเอ้ย สองตัวเท่านี้เนาะควายนี่สองตัว
สองตัวนี่หลายล้านนะ
30 ล้านบุรุษเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นรายได้เสริม นี่ก็เป็นช็อตสั้นๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ได้ชมภาพวิถีชีวิตยามบ่ายๆ
ไปบิวมอแล้วเมื่อกี้นี่
จังหน่อยอัน นี่เจียว ถ่ายเอาแต่ผู้อื่นบ่ถ่ายเพิ่นเพิ่นเครียดได้นี่ เพิ่นหายได้
อ่ะตรหายตรยาอ่ะว่าเจียน
เออ <laughs> โอ้ย ย่างกายไปไกลมาบ่ถ่ายเอาจักเทื่อเนาะ หายเด้
ไทยแอนไทยกี
<laughs> โอ้อันนี้น่ะงามนี่ นี่งาม กระยังเพิ่นนี่งามเนาะ ท่านผู้ชม เออไก่ต่อได้นี่ ไก่ต่อบ่ ไก่ต่อหูขาวๆอันนี้เนาะเพิ่นเอาไปต่อไก่ป่าเนี่ย ที่เรียกว่าเป็นลูกซอดไก่ป่า เอาเสียงขันไปต่อเอาไก่อยู่ป่า โอ้ย
ใช้เหือนน้องแวนในบ้านนี่
ถือว่ามีพืชผักสวนครัว เบิดแล้วบ้านนี่มีการปลูกฝังแล้วก็มีแทงน้ำประปา มีแทงน้ำหลายบ่อนอยู่เพราะว่าทางภาครัฐกับโครงการต่างประเทศเพิ่นก็ช่วยเหลือมีแผงโซลาร์เซลล์ท่านผู้ชม
เฮ้ยมาเล่า
แต่ยังบ่ทันมีไฟฟ้า
เรื่องดีไหม
แต่ว่าบ้านเฮือนนี่เขตนี้เพิ่นยังเอาหญ้ามุงอยู่เนาะ
แม่น
ถือว่าบ้านเฮือนยังคงแบบดั้งเดิมอยู่
บางเฮือนก็ มุงสังกะสีบางเฮือนก็ยังใช้หญ้ามุง
แต่ส่วนหลายเพิ่นจะเอามุงเฮือนครัวเนาะเฮือนไฟเนาะหญ้าเนี่ย
แม่น แม่น
โอ้
คือเห็นนี่แหละ
ไปบ่าวจิว พาเราไปเบิ่งเล้าข้าวดู
ไป
มัน อธิบายให้ท่านผู้ชมเพิ่นเข้าใจเด้ เป็นมาจั่งใดอันเล้าข้าวเนี่ย นี่เด้ นี่นะ
เราเข้า
เป็นหยังเพิ่นจั่งเอาสังกะสีมาใส่เสา
เพิ่นตอกไว้บ่ให้หนูไต่ขึ้นมากินข้าวอยู่เทิง
โอ้บ่ให้หนูบ่ให้
แม่น
มดให้
แม่นบ่ให้มุดบ่
มดปวก
ให้มุดบ่ให้แมงขึ้นนะ
โอ้
เขาห่วงข้าวอยู่ใน
ถือว่าหนูมันมื่นเด้ตีนมันเนาะ
แม่น
มันไต่ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้ เขาป้องกันนะเพราะว่าแถวเขตนอกแบบเขาบ่ได้มียาป้องกัน
โอ้อันนี้คือ
เขาเอาตัวนี้มาตอกไว้
เพิ่นก็ปลูกไว้ไกลเรือนอีกเนาะ
แม่น
ไปโซนอื่นต่อเนาะโอ้ ท่านผู้ชม สังเกตเบิ่ง เรือนเพิ่นน่ะแต่ละหลังนี่เพิ่นจะมีกระด้งฟัดใหญ่ๆจังซี่เนาะ อันนี้เพิ่นคือเพิ่นเฮ็ดไว้ตากข้าว ตากหยังตากแนวพันธุ์พืชเพิ่น แต่ว่าใหญ่แฮงเนาะ ที่ท่านผู้ชมเห็น เรียนกันอยู่นี่บ่แม่น เรือนคนเด้เนาะอันนี้คือเล้าข้าว ตามความเชื่อของชนเผ่าตะโอยเพิ่นจะบ่เฮ็ดเล้าข้าวไว้ไกลเรือน เพิ่นจะเฮ็ดไว้ไกลๆแบบซี้เนาะ โอ้มาแต่ให้บ่แม่
เอาฟืนมาแต่ให้เพิ่นบ่
มาแต่ให้ก็เอาฟืนมาพร้อมเนาะ
ได้ฟืนหลายเนาะ อากาศหนาวช่วงนี้เพิ่นเอาฟืนมาดังไฟ ไว้พิงอยู่หน้าเฮือนพี่น้อง
โอ้นี่เนาะบ่อนเพิ่นมาตักน้ำเอาไปกินบ่น้ำเนี่ย โอ้มีแทงน้ำด้วยเนาะเพิ่น เนี่ยมีโซลาร์เซลล์พุ่นน่ะ
แทงน้ำเด้โซลาร์เซลล์ไว้ได้เอาน้ำขึ้น
โซลาร์เซลล์ ใช้น้ำบาดาลนี่ปั๊มน้ำบาดาลขึ้นใส่แทงน้ำ
เออมันจะมาเปิดเอาอยู่นี่สบาย
โอ้เพิ่นเฮ็ดตู้ไว้นี่ การเอาน้ำ
โอ้ตะเดียนแห้งน้ำจะแห้งเนาะ
เอามันใส่โซลาร์เซลล์ปั๊มขึ้นเนาะ ไฟ
สะดวกสบาย
เอาไปกินบ่น้ำนี่ โอ้ กินน้ำบาดาล
เอาเมื่อไปนี่ต้มเอื้อยต้มบ่
กินเลย
กินเลยเนาะ
โอ้
กินเลย
เวลาตักแล้วแล้วบ่
มันบ่ส้มบ่
ละเออแล้วแล้วเออ
ไวขนาดเนาะผู้ละตุกนึงเด้เพิ่นเอาเพิ่นบ่ได้เอาหลาย
เพิ่นบ่ได้เอาหลายเพิ่น
เพิ่นประหยัดน้ำ ไว้ให้ผู้อื่นใช้แหน่
ช่วงนี้ยามหนาวเด้เพิ่นกินบ่หลาย
โอ้ย หนาวแฮงเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
แม่หนาว
บ่ไหวบ่ไหว
แห้งตอนแรกแห้งเย็นเย็นไปเย็นไป
แม่นแหละ
อากาศเย็นนะดิแถวนี้
อากาศเย็น สบายดีไหมเฒ่าบันชวนบันชวนบ่เคยทางนี้ก็
มันชวนคือกันบ่มันชวน
บันชวนเนาะ คือกันเนาะ โอ้เดินแปลนขนาดเนาะลมพัดเด้ แปลนเอิดเติด ป้าฟืนนะพิลึกเนาะ แบบกระเจ้าไปให้ไปสวนแล้วก็แบกมาเทื่อละแบกเนาะแต่ละมื้อนะ
อืมแบกมาเทื่อละแบกตัว
เอา แบกมาเทื่อละเล็กละน้อยเนี่ยเพิ่นสะสมไว้ ถือว่า ดังตลอดปีเลยฮอดยามหนาวยามหยังเพิ่นก็สุมไฟฟิง โซลาร์เซลล์เบิดแล้วแถวนี้
ที่เหลือซำนี้ผิงไฟมัน
ทีมงานเราจอดรถไว้นี่ เฮือนน้องเพียง โอ้
เหลือแต่พวกเพิ่นพิงไฟบัดนี้
มาก็หนาว ผิงไฟมากันเนาะ โอ้นั่นเป็นเส้นทางที่เราเข้ามา ทีมงานเราข้ามน้ำเซมา โอ้ยหนาวหลายท่านผู้ชม สังเกต <laughs> ไปบ่อนใดก็เห็นแต่กองไฟ เพราะว่าอยู่ในนำกองไฟเลยนะเพราะมันหนาวแฮง หลังนี้หลังใหญ่เลย หลังใหญ่แต่ว่าเป็น แบบทรงลาว โบราณนะ คักๆๆๆหลังนะ ท่านผู้ชม โอ้สังเกตบ้านนี้ถือว่ามีแทงน้ำอยู่ 4-5 จุดพู้นเนาะ สะดวกสบายบ่ได้ใช้น้ำห้วยเด้บ้านนี้ ถือว่า ใช้ น้ำริน อ๋อบ้านเรือนเพิ่นก็หลังใหญ่อีหลีนี่เนาะ โอ้ นี่แบ้หลายนะบ้านนี้ควายก็หลาย ทีมงานเรามาถึกช่วงมื้อมีงานดองก็เลย บ่เห็นเพิ่น ตำฮูกตำหยังเนาะเพราะว่าเพิ่น ไปช่วยเวียกงานดองหมด นี่ต้นพร้าวหลายเนาะ ผิงไฟหนาว
นาว ไฟตาทะลุไล่นะ
ผิงไฟลูกหลานผิงไฟ
เออหนาวหนาวนี่ปิ้งไฟ
ผิงไฟ กกพร้าวหลายเนาะบ้านเนี่ย บ่ได้ไปไร่ไปสวนบ่มื้อนี้ ช่วยเวียกดองบ่
เออ
โอ้เพิ่นมาแต่งานดองบ่เนี่ย
เออ
ช่วยเวียกงานดองเนาะ
บ้าน กินน่ะ เงินนะ
กินงะบ่
เออกินน่ะ
มื้อใด
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้
ตั้งอะไรเนื้อเออ
โอ้ เพิ่นมาแต่งานดองนะ เอาขอบใจขอบใจ โอ้ หลานน้อยเพิ่นกำลังผิงไฟ 4-5 คนพู้นนะเนาะหลานน้อยอยู่ใน กำลังสุมไฟผิง อากาศหนาวจั่งซี้ก็อีต้นแต่เด็กน้อยเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าบางคนก็บ่ได้มีเสื้อกันหนาวบ่มีหยังเลย ไปทีมงานเราก็สิกลับ ที่พักแล้ว